สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพรัตน์ มาคธรรม ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ล อยู่ชั้นป.2/1 เลขที่ 13 วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า 17 กันนะครับ มา เลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุ ว่าวทำมาจากกระดาษ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สามารถตัดหรือดัดแปลงรูปและรูปร่างต่างๆได้ง่าย ยางทำมาจากยาง เนื่องจากมีความยืดหยุ่นและทนทาน หม้อทำมาจากโลหะ เนื่องจากนำความร้อนได้ดี จึงทำให้อาหารสุกเร็ว ส่วนหูหม้อทำมาจากพลาสติก เพราะไม่นำความร้อน เวลาจับจึงไม่ร้อนมือ วัสดุหุ้มสายไฟฟ้าทำมาจากพลาสติก เนื่องจากไม่นำไฟฟ้าจึงป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ใช้ได้ รูปที่ 1 ถึง 10 การเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ